สิ่งที่เขาอยากทำกับคุณมากที่สุดในตอนนี้ เขาคนนั้นอยากทำอะไรกับคุณ คลิปนี้ได้เป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะอืมก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา เป็นความสัมพันธ์ที่มีการจบกันไปแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่มีการแยกย้ายกันไปแล้ว มีการเลิกรากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากหน้าไพ่ บางคนบางคู่เนี่ย อาจจะยังไม่ถึงขั้นเลิกราก็จริง แต่ว่าคุณห่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควร คุณมีการรักษาระยะห่าง กับความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ณ ณตอนนี้นะคะ บางคนเนี่ยความห่างในที่นี้อาจจะหมายถึงในเรื่องของระยะทางก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะหมายถึงความรู้สึกของเราทั้งคู่ก็ได้นะคะ ที่มันห่างกันออกไปแล้วเนาะ แล้วเขาคนนั้นนะคะ เขาอยากทำอะไรกับคุณมากที่สุดคะในตอนนี้ เขาค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณเหมือนกันนะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ถามว่าตัวเขาอยากทำอะไรกับคุณ เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตัวเขาเองค่อนข้างที่จะคิดถึง ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะโหยหาคุณอยู่เหมือนกัน เขาอยากกลับมา เขาอยากกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันไปต่อได้ เขารู้สึกว่ามีความหึงหวงคุณมากขึ้น ไม่รู้ว่าตัวคุณกำลังจะ move on ด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตัวคุณกำลังมีการเปิดใจให้คนใหม่ๆด้วยหรือเปล่า หรือว่าตัวคุณอาจจะดูดีมากขึ้น ตัวคุณอาจจะไปทำอะไรมาบางอย่างที่มันทำให้เขาสนใจ ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาหาคุณ เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง ถามว่าเขาอยากทำอะไร ไพ่เดวิลขึ้นมาบอกว่าอาจจะมีเรื่อง สิบแปด บวก อ่า อาจจะมีเรื่องประมาณนั้นด้วยนะคะ เรื่องบนเตียงอะไรประมาณนั้นเนาะ ขอดูเพิ่มอีกสักสามใบ แล้วเขาอยากทำอะไรกับคุณอีกไหมคะ เขาอยากคุยค่ะ อืม เขาอยากคุย รู้สึกว่าคิดถึง อยากรู้ชีวิตของคุณ อยากรู้ความเคลื่อนไหวของคุณนะคะ อยากคุย อยากแบบทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากเจอคุณ เขาอยากนัดคุณไปเที่ยว อยากนัดคุณไปแบบว่าไปปาร์ตี้ไปแฮงเอาท์ หรือว่าอยากนัดคุณไปที่ไหนสักที่หนึ่ง อยากพาคุณไปในสถานที่ต่างๆที่เขาเคยไป หรือ หรือว่าสถานที่ที่คุณกับเขาอะเคยไปเที่ยวด้วยกันมาค่ะ เออ จากหน้าไพ่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอดูเพิ่มหน่อยนะคะว่าแล้วเขาจะมีการ take action อะไรแบบจริงๆจังๆไหม เพราะว่าสิ่งนี้คือความคิดของเขา เขาจะมีการ take action ไหมคะ ถามว่าตัวเขาจะมีการ take action ไหม จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ take action อะไรเท่าไหร่ ตัวเขาเองยังไม่ได้คิดที่จะทำอะไรมากเท่าไหร่ อืม มันเป็นไปได้เหมือนกันว่าในตอนนี้ ในความสัมพันธ์นี้ คุณหรือว่าเขา หรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กำลัง move on อะ กำลังเปิดใจให้คนใหม่ๆไปแล้วอะค่ะ มันก็เลยทำให้เขาทำได้เพียงแค่คิด ทำได้เพียงแค่เฝ้าดูคุณอยู่ห่างๆ ทำได้เพียงแค่แอบดูแอบส่องคุณเฉยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เขาจะ take action ในตอนนี้ ไพ่ที่ขึ้นมาอาจจะยังไม่ได้แบบ อาจจะยังไม่ได้มีการ take action นะคะ อืม